สวัสดีเจ้า เชียงใหม่ ยี่สิบห้า อำเภอวันนี้เราก็มาอยู่กันที่อำเภอไชยปราการ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติดอยเวียงผาค่ะ ที่นี่นะคะก็มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งสองจังหวัด อย่างจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ซึ่งภายในอุทยานยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย รอให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเดินป่าศึกษาธรรมชาติหรือกางเต็นท์ในช่วงฤดูหนาว ในช่วงเย็นของที่นี่อากาศก็ไม่ร้อนเลยค่ะ เราก็เลยแวะมาถ่ายรูปกันที่น้ำตกห้วยทรายขาว ในระหว่างทางที่เดินไปน้ำตกก็ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่เงียบสงบ ได้เห็นน้ำตกที่ไหลลงมาอย่างสวยงาม มีเสียงที่ฟังแล้วผ่อนคลายสุดๆ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปและพักผ่อนหย่อนใจมากเลยค่ะ แต่แน่นอนว่ามาถึงไชยปราการทั้งทีเราคงไม่ไปเที่ยวแค่นี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะไปต่อกันที่วัดถ้ำตับเต่า สำหรับชื่อวัดถ้ำตับเต่านะคะ เป็นชื่อที่เรียกเพี้ยนมาจากคำว่าดับเต่า ซึ่งหมายถึงการดับขี้เถ้าที่เกิดจากการเผาไหม้ของป่านั่นเอง โดยบริเวณวัดก็จะมีความสงบร่มรื่น โดยที่นี่นะคะก็จะมีถ้ำแยกออกเป็นสองถ้ำคือถ้ำมืดและถ้ำแจ้ง บอกเลยนะคะว่าถ้ำมืดเนี่ยอากาศเย็นทะลุออกมาจนถึงหน้าถ้ำเลย ซึ่งตอนที่เราไปเวลาก็ใกล้มืดแล้ว นาก็เลยไม่กล้าเดินลงไปข้างในเท่าไหร่เลยทุกคน เพราะมันมืดมาก และถ้ำแจ้งนะคะน่าชอบมาก เพราะภายในถ้ำมีรูปปั้นพระพุทธรูปที่สวยงามมากมายเลยอยากให้ทุกคนได้ลองไปกันนะคะ และสำหรับอำเภอต่อไปเราจะไปกันที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย